สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสีก็มีเคล็ดลับที่ไม่ลับจะมาบอกทุกคนนะคะว่า ก่อนหน้านี้สีจะเป็นแบบเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ แล้วก็ หน้าแบบผิวหน้าแห้งนะคะ ก็แบบหน้าลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือแบบสีก็เลยแบบเออต้องต้องดูแลตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบหน้าหมองคล้ำไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบดีขึ้นเยอะมากนะคะ ก็คือสีมีตัวเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เจ้าตัว Shinju ไวท์เทนนิ่ง คอมพลีท เซรั่มตัวนี้นะคะ คือแบบใช้ดีมากนะคะ สีใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วคือแบบหน้าก็จะแบบกระจ่างใสขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่ใช่นิดนึงเลยค่ะ คือแบบเยอะเลยนะคะ เพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกฝ้าตรงนี้คือแบบมันจะหนามากนะคะ แล้วก็แบบชัดมากนะคะ ตอนนี้คือแบบจางเยอะเลยนะคะ ก็คือสีอยากจะบอกว่ามันใช้ดีมากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เป็นฝ้าเป็นกระนะคะ แล้วก็แบบ ผิวหน้าแห้งค่ะ พอใช้ตัวนี้ไปนะคะ ก็คือ มันจะแบบว่าหน้าจะชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ แบบจากที่แบบหน้าแห้งนะคะ ผิวหน้าลอกนะคะ ก็คือดีขึ้นเยอะเลยนะคะ จะบำรุงผิวหน้าทุกคืนก่อนนอนนะคะ ตัวนี้